สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะขอนำเสนอเมนูขนมสาลี่รสกาแฟ โรยหน้าท็อปปิ้งด้วย oreo นะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับที่ Daddy ทำขนมสาลี่นมสดไปนะครับ ก็มีแฟนๆขอเข้ามาว่าอยากให้ทำสาลี่รสกาแฟบ้างนะครับ วันนี้ Daddy ก็เลยจัดให้ตามคำขอเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นแรกเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้นะครับ อย่างแรกเป็นน้ำกาแฟนะครับ เราใช้น้ำร้อน 75 มิลลิลิตร กาแฟ 1 ช้อนชา คนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้ให้เย็นนะครับ ต่อไปเป็นน้ำตาล 120 กรัม แป้งเค้ก 100 กรัม sp 1 ช้อนชา น้ำมะนาว ครึ่งช้อนชา ผงฟู ครึ่งช้อนชา ไข่ไก่เบอร์ 2 2 ฟองครับ ต่อไปเป็นโอรีโอ้นะครับ วันนี้จะเอาใช้โรยหน้าขนมนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรานำแป้งเค้กนะครับ แล้วก็ผงฟู กรองผ่านตะแกรงนะครับ เพื่อให้เนื้อแป้งเนี่ยมันละเอียดนะครับ จากนั้นก็เติมน้ำตาลทรายครับ ตามด้วยไข่ไก่ น้ำกาแฟครับ จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันครับ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะครับ เติมน้ำมะนาวลงไปครับ จากนั้นเราก็ใส่ sp ครับ แล้วเราก็นำไปใส่เครื่องปั่นเลยนะครับ ปั่นด้วยความเร็วปานกลางนะครับ 5 นาที พอครบ 5 นาทีแล้วนะครับ เราก็จะปาดโถนะครับ เอาเศษแป้งที่ติดอยู่ตรงขอบนะครับ ลงไปให้หมดนะครับ จากนั้นเราก็ปั่นด้วยความเร็วช้าสุดนะครับ อีก 5 นาทีครับ พอครบ 5 นาทีแล้วนะครับ เราก็จะได้เนื้อแป้งที่เนียนแล้วก็เหนียวแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราเตรียมเอาไปนึ่งนะครับ เราใช้ กระดาษไขนะครับ รองไว้ที่พิมพ์ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็เท เนื้อแป้งลงไปในพิมพ์เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เกลี่ยเนื้อแป้งนะครับ ให้ทั่วพิมพ์นะครับ แล้วก็ให้เรียบด้วยนะครับ จากนั้นเราก็โรยด้วยท็อปปิ้งนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะใช้ท็อปปิ้งเป็นโอรีโอ้นะครับ เพื่อนๆสามารถใช้เป็นถั่วเม็ดมะม่วงหรืออะไรก็ได้นะครับ ตามชอบเลยนะครับ ใครจะใช้ช็อกโกแลตก็ได้นะครับ ก็เข้ากับ สาลี่กาแฟได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็มีผู้ช่วยเป็นเด็กๆนะครับ แบบนี้นะฮะ ให้เด็กๆเนี่ยมาช่วยเราทำได้นะครับ เพราะว่ามันเป็น กิจกรรมที่สนุกนะครับ แล้วก็ ฝึกทักษะการทำอาหารของเขาไปด้วยนะครับ พอโรยหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปตั้งซึ้งให้ร้อนนะครับ พอซึ้งร้อนดีแล้วนะครับ เดือดแล้วเราก็เอาขนมเนี่ยลงไปนึ่งได้เลยนะครับ เรานึ่งไฟกลางประมาณ 15 นาทีนะครับ ฝาของซึ้งนะครับ อย่าลืมเราต้องห่อด้วยผ้าขาวบางนะครับ เพื่อกันน้ำที่มัน ระเหยขึ้นมาเนี่ยมันจะหยดลงขนมนะครับ พอครบ 15 นาทีแล้วเราลองใช้ไม้จิ้มลูกชิ้นนะครับ ลองจิ้มดูถ้าไม่มีเนื้อแป้งติดออกมาแล้วก็แสดงว่าสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ยกออกจากพิมพ์นะครับ มาวางบนตะแกรงพักทิ้งไว้ให้เย็นนะครับ ถ้าเราไม่เอาออกจากพิมพ์เนี่ยก้นขนมเนี่ยมันจะแฉะนะครับ พอขนมเย็นแล้วเราก็นำกระดาษไขออก แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นได้เลยนะครับ วันนี้เราใช้พิมพ์เป็นถาดวงกลมนะครับ เพื่อนๆจะใช้พิมพ์ที่มันเป็นขนมคัพเค้กก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ ถ้าเป็นถาดนะครับ เราก็จะต้องเอามาตัดเป็นชิ้นแบบนี้นะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจัดจานเสิร์ฟได้เลยนะครับ ขนมสาลี่รสกาแฟนะครับ ไม่ต้องแต่งสีแต่งกลิ่นนะครับ เพราะว่าสีของกาแฟเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ แล้วก็กลิ่นของกาแฟที่หอม แล้วเนื้อก็นุ่มเหนียวด้วยนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ